สองสีสวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นเล็บต่ออะคริลิกและเพ้นลายที่เลิกฮิตไปแล้วนั้น เตรียมหน้าเล็บไปแล้วนะจ๊ะอ่ะไปกันต่อ ต่อเล็บนิ้วกลางไปเลยฮะ เพราะว่าเป็นนิ้วที่แลดูจะได้ประโยชน์ที่สุดในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะจ๊ะ ก่อนอื่นใส่ฟอร์มไปเลย วิธีการใส่ฟอร์มก็นั่นเลย ดูเอาเอง ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราใส่ฟอร์มไปแล้ว เราก็เช็คค่ะความตรง ความตรงของสองสีสีว่าจากปลายฟอร์ม ถ้าปลายฟอร์มสีมาหาเฮาแบบตรงๆ นั่นแปลว่าเฮาใส่ฟอร์มตรงนั่นเองค่ะพี่น้อง อ่ะ ต่อไป หลังจากที่เราลงน้ำยาแล้วเรียบร้อยเราก็ใส่อะคริลิกได้เลยนะคะ ในคลิปนี้เฮาสิสอนการเฮ็ดอะคริลิกทรง เอ่อ ทรงเหลี่ยมนั่นเองนะจ๊ะ ทรงเหลี่ยมนั่นเอง ก้อนแรกเหมือนเคยจ้ะ ก็คือวางและกดและกดและทอบให้เข้าข้าง และหลังจากนั้นเช็ดพู่กันให้ดี และเราก็บีบบีบกดกดทอบให้เป็นทรง อะทอบให้เป็นทรงหมายความว่าเก็บให้เป็นทรงนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะหลังจากนั้นเราก็เก็บข้างเหมือนเดิมเลยจ้ะ และหลังจากนั้นเราก็เก็บข้างอีกฝั่งหนึ่งให้แน่นหนานั่นเองนะจ๊ะ อ่า เบิ่งไปเบิ่งมากะเหมือนจะใกล้แล้วแล้ว อ่ะหลังจากนั้นก็ล็อกความหนาแน่นด้วยพายมืออีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ แล้วเราก็ใส่อะคริลิกด้านข้างได้เลย ถ้าก้อนใหญ่มากก็สามารถทำเต็มก้อนเดียวไปเลยแบบนี้นะจ๊ะ อ่ะ แล้วแต่บางจังหวะและแล้วแต่บางความสวดรวดของช่างนั่นเองนะคะ ฟ้าวแล้วแล้วนะจ๊ะ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็แถมตรงหลุมตรงบ่อตรงไหนไม่เต็มตรงไหนเป็นแอ่งก็เสริมไปเลยจ้ะ อ่ะ หลังจากนั้นก็ลูบๆคลำๆเช็คและพลิกไปพลิกมาบีบฟอร์ม หลังจากนั้นก็บีบฟอร์มอีกข้างอีกนิ้วหนึ่งให้ได้ทรงที่สวยงามนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะแนะนำให้บีบแค่จมูกเล็บเท่านั้น และฟอร์มก็จะโค้งรับกับรูปเล็บทันที และหลังจากนั้นก็ต่อเล็บอื่นได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ พอต่อเล็บอื่นเสร็จแล้วก็แกะนิ้วกลางเช่นเดียวกัน และจวดไปนิ้วโป้งและสวยแบบนี้เลยจ้ะ อันนี้เป็นทรงเหลี่ยมขนาดประมาณสามนะ ก็จะแบบยาวพอดีธรรมชาติพอดีสวยเป๊ะปังอลังเวอร์ อ่ะ ต่อเสร็จยังไม่ตะไบก็จะหน้าตาแบบนี้และไปเลยค่ะ เหมือนเดิม จวดไปแล้วสองนิ้วแล้วก็มาที่นิ้วกลางได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ นิ้วกลางแล้วก็ดูภาพเอานะคะ ก็คือ ท่านี้ก็คือวิธีการจับตะไบก็นั่นแหละค่ะ นิ้วกลางและนิ้วชี้คีบตะไบให้มั่น นิ้วโป้งกดน้ำหนักลง และหลังจากที่เราตะไบข้างบนให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็จะตะไบด้านข้างให้ตรง และสองข้างของเล็บก็จะตรงเป็นเส้นขนานนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ หลังจากนั้นแล้วก็ช้อน แล้วก็โกย แล้วก็ช้อน แล้วก็โกยนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็เก็บโคนเล็บได้เลยนะจ๊ะ นี่อะไรไก่แล้วแล้วดูหักข้อนิ้วลูกค้าจนบางทีลูกค้าบอกว่าเป็นหยังคือจับแห้งแท้ แต่ถามว่าจับแห้งลูกค้าเจ็บใด ถือขอบหนังมาก ช่างไม่รับประกันนะจ๊ะ <laughs> อ่ะ โอเค แน่นอนค่ะ ไม่เจ็บแน่นอนลูกค้าจับท่านี้ไม่เจ็บแน่นอนและวัดความเป๊ะปัง อ่ะ ความยาวของนิ้วกลางและนิ้วนางนะคะ ก็จะยาวใกล้เคียงกัน หรือบางครั้งนะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ เล็บนิ้วกลางเขาใหญ่กว่านิ้วนางมากนะ ก็ให้เขายาวกว่านิดนึงค่ะ ไม่งั้นถ้าเกิดความยาวใกล้เคียงกันมากเกินไป จะทำให้นิ้วกลางแลดูสั้นนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือดูตามความเหมาะสมของช่างไปเลยนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้ และอีกอย่างหนึ่งของการวัดแบบนี้เนาะค่ะ เฮาก็สิรู้ด้วยนำเนาะค่ะว่า อ่า การตะไบของเราเนาะ นอกจากตรงปลายเล็บจะใกล้เคียงกันแล้ว อ่า ขนาดเล็บก็จะแลดูใกล้เคียงกันแล้วสอง อ่ะ สามก็คือเราตะไบได้ตรงหรือเปล่านั่นเองนะคะ นี่ อันนาเล็บลูกค้าสวย ต่อยังไงก็สวย จะต่อยังไงให้สวยกว่าที่เป็นอยู่นั่นก็จะยากนิดนึง อ่ะ โอเค ด้วยความที่วันนี้ได้หน้าเล็บสวยงามและนิ้วสวยงามแบบนี้นะคะ ก็ได้เอามาฝากทุกคนและก็แน่นอนนอกจากเราจะวัด อ่า ข้างเดียวระหว่างนิ้วกลางและนิ้วนางแล้ว เราก็จะวัดทั้งสองข้างแต่ละนิ้วให้ใกล้เคียงกันด้วยนะคะ นี่ อ่ะ ไปจวดไปเหมือนเคยนะคะ และก็วัดและก็เช็คแล้วก็ตะไบนะคะ อ่ะ ไปค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ทาสีนะคะ อันนี้เสร็จสดๆร้อนๆก็จะประมาณนี้ค่ะ แน่นอนว่าแบบนี้ทำได้ทุกสาขา สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทีมเราพร้อมมากเลยนะคะ อันนี้คือทรงเหลี่ยมแบบซาลอนนะคะ ก็คือจะมีความเป็นบางธรรมชาติแบบนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ นี่ตัวสีคือของเรานะคะ ต่อไปไปที่การทาสีได้เลยนะคะ อ่ะ ใน ในที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือทาเบสและก็ทาสีนั่นเองนะจ๊ะ ทาสีของเราก็คือแบบว่าขอบต้องคม นี่ ขอบคมสีแน่นนะคะ อ่ะ นี่ อ่ะ คือสวย สวยมาก อ่ะไปแล้วนะคะ ในคลิปนี้สิเป็นคลิปสอน เอ่อ การเพ้นท์ที่แบบว่าฮิตมาสักพักแล้วก็เกือบจะเลิกฮิตแล้วนั้น สองสีเพิ่งตัดวิดีโอเสร็จนั่นเองนะคะ ไม่มีเวลาอัดคลิปวิดีโอให้ ก็อ่ะ ก็มาแบ่งปันกันเอาเนาะ ก็คือว่าไม่ว่ายุคไหนยุคไหนเราก็เรียนรู้ได้ตลอดเวลานะคะ อ่ะ อันนี้ผลงานเพ้นท์เป็นของช่างไหมสาขาปิ่นเกล้านะคะ ถ้าผู้ใดที่แบบว่าคือตรงๆ ต่อให้คุณลูกค้าเข้าสาขาใดกะได้งามคือเก่า คือบ่ต้องจองช่างก็ได้ เพราะว่าทีมฉันนี่เป็นทีมเวิร์ก ก็คือว่าบ่ว่าคุณสิเข้าไปแล้วคุณสิเอางานแบบใด เขาก็สิสรรหาคนที่มีความสามารถเฮ็ดให้คุณสวยเป๊ะเวอร์ก่อนที่จะออกจากร้านแน่นอนค่ะ ทีมเราทีมเวิร์กมากๆนะคะ นี่ เรื่องงานเส้นเรื่องงานเป๊ะนี่ให้น้องไหมเลยค่ะ ให้ช่างไหมสาขาปิ่นเกล้าเลย อ่าอย่าบอกว่าทุกคนกลั้นลมหายใจซอยเด้ <laughs> อ่ะโอเค หลังจากที่เราดูแบบกลั้นลมหายใจช่วยช่างแล้วนั้น เราก็จะไปแบบจวดนะคะทุกคน เราก็จะไปแบบจวด โอเคค่ะพี่น้อง เรียบร้อย ท็อปโค้ดจบงานกันเลยจ้ะ อ่ะ ก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ ทรงเล็บก็จะแลดูธรรมชาติแบบนี้นะจ๊ะ นี่ปะสวยอย่างเดียว งามอย่างเดียวนะจ๊ะ
และเช่นเคยนะจ๊ะ ผู้ใดอยากเล็บสวยเล็บงามก็เชิญทางนี้กับทีม V I P Nail ทั้ง สาม สาขานะจ๊ะ ที่ปิ่นเกล้า ตลาดปิ่นเงินปิ่นทอง ที่นวมินทร์ ตลาดปัฐวิกรณ์และห้วยขวางเปิดดึกจ้า แล้วมาสวยด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ